มาเลยพี่น้องเอ้ยจนสวยเนาะมื้อนี้เพื่อสิได้มาเพื่อนมาซาน
นี่คือสวดขาว
<laughs>
เพิ่งจะโตที่เหลือ
ไปฮับ ลุงมาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
หุบหอบมาฮอดบ้านโคกมื้อนี้เนาะ <laughs> หุบหอบมาบ้านฮอดบ้านโคกเลยบัดนี้โดยสบายดี
ไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยู่มีแห้ง
ทาง ลุงพี่น้องเอ้ยลุงแหวน
เลย
เตะ
ไปเบิ่งหามาเบิ่งอยู่โต๊ะพี่อยู่หา
นี่ นี่อันนี้มีน้ำทอนไหม
มายังอ่ะนะ
แมงกีชอนพี่น้องเนาะขวดร้อย
แมงกีซอนโอ้ขวดเรียบร้อย
ขวดเรียบร้อยแล้วนี่ มีเฮ็ดทำเฮ็ดกาเกิดโบราณพี่น้องเนาะเบิดเฮ็ดในช่วงนี้
อืม
เบิดเอาก็เล่นไล่ซะมี
โอ้ได้เห็ดเฟืองมานำมาต้อนอีกได้เห็ดเฟืองมาต้อน
แม่น
ไอ้ว่าผูกไอ้ว่าเหยียบนี่ว่าแต่ละมื้อน่ะ
แม่นแม่น
อ๋อดอกใหญ่ดีเนาะ
15 มื้อโอ้นี่นี่ขวอย่างนี้มีกี่ช้อนพี่น้องเนาะ
อ๋อมันคือ มันสืดว่ะ
เลี้ยงเองบ่แมงกีซอนกะ
วันนี้นี่มันน่าไปซื้อเพิ่นเลย
โอ้ซื้อเพิ่นมา
พอมันใต้รถไฟเนี่ย
อ๋อเพิ่นตายแล้ว
เอาค่อยมาลืมโอ้ลืมเลยว่าเนี่ยฮะ
โอ้ไปมา เออ
ลืมลุงมาเนี่ย
เออ
ฮะ โอ้อยู่
จื้อลุงได้อยู่บ่ลูก
ร่วมกัน3-4 เดือนพี่น้องมาลืมไปโอ้ยตาย
ที่ว่าที่ได้ป่ะ
จื้อลุงได้อยู่บ่ลูก
ลุงแหวนลุงแหวน
ไปมาแล้วได้ยินเสียง
บอกว่าอย่างนี้ยังมันเน่านะเฮ้ย
อ๋อโดยแบบว่ามากินได้เลย
แม่ฮะก็ว่าอุ่นก็ได้ไป
อ๋อโดย
อุ่นก่อนเนาะ
อุ่นก่อนมาเลย
พอดีได้อุ่นและก็เอาไปห้องหมอนำ
ให้
ก่อนมัน
เลยเนาะ
เพื่อนไงมันออกว่าตัวเหยียบก่อนนั้นพอเก็บไว้เดี๋ยวนี้
อืมอันนี้โอ้อันนี้เก็บตัวเก่า
แม่เก็บตัวไหนตัวที่
เย็น ว่า
อืม
ว่ามันนั่นเนี่ยพอปลายมันออกอะไรเพื่อเห็นดิ
อืมโดย สบายดีและสวัสดีเนาะทั้ง
สบายดีพี่น้อง
ได้เนาะ
FC พี่น้องเอ้ย
พี่หน่อย
โดย
เว้ยปีกว่าคำบอกนั่นกัน
ฮุบหอบมา
คือสิโอ้ยังมาแม่
จะบ่มีแนวจำเป็นคือสิบ่ได้มาเนาะมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
ยากไอ้พี่หน่อยยากดีกำลังปิดไปหน่อยนึง
อืมอันเป็นนั่งได้ถ่าบ่นั่งแม่เฒ่าบ่
ก็ได้ นั่นแหละ กำลังไข้เน่กำลังเพกำลังเศร้านะกำลัง
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่า
อะไรว่า
ไม่ได้เจ็บหน่อยนะตัดรถ
เรื่องขาดอกขาเทียมมาไหนพวกนั้นกำลัง
โดย
เนาะ
โอ้กำลังดำเนินการเรื่องขาเทียม
แม่ กำลังเรื่องการขาเทียม
อันนั้นเราเจ็บ
กำลังเงินหายใจม่อนบัดมาทางนี้บัดชุดลงอีกเนาะโอ้ยว่ะ
นะ
นั่นเจ็บลงมาเลยเห็นแม่บาดแม่วะ
เยอะ
อันนั้นยังว่าเจ็บมีบาดอ่ะนะเนาะยังว่าตัดออกก็เศร้าบัดอันนี้บัดเจ็บน้ำกระตนกระโตบาด
เยอะสุด แม่ มาพี่เด็กเดี๋ยวนี้
เอาไปให้แม่นุ่นแดงแล้วก็เอาออกไปหน้าก่อนก็ได้
เนาะหมักแตงเอ้าหมักแตงปลูกเองบ่
อันนี้มันมาซื้ออยู่ตลาดบางเซ่หน่อย
โอ
นี่ซื้อ้
ซื้อมา
เขาขายส้มเนี่ยได้
อ๋อ
เห็นราคาถูกกว่าแม่นแล้ว
ถุงเท่าไรถุงใหญ่ๆอันนี้นะ
อันนี้ แม่อาทิตย์ไปซื้อ
โอ
ก็ได้ไม่ได้เข้าไปน้ำเพิ่นว่ายืนเผารถที่นอกนะ
้ อ๋อโดย
แม่ที่ไปส่งอยู่
เอาซะเนาะยินดีต้อนรับสู่บ้านโคกใหญ่เฮา
แม่หน่อย
ถ่ายหน้าป้ายรถทางเขาว่าเนาะ
ถ่ายอยู่ป้ายเลยป้ายมันพิน
โอ
ป้ายบ้านเฮาเลย้นะ
เขา ฐานลงอยู่บองทางเขาบ้านโคกเลย
ป้ายเลยยืนอยู่ป้ายเลย
มา
<laughs> เออไปซะ
ไว้ได้นี่คือว่าไว้เนาะ
ไว้อยู่
นั่งตู้เนาะ
ไว้มาจักโมงถึงขึ้นรถนะ
ขึ้นรถ8 โมง
8 โมงเช้าอยู่ปากเซ
แม่นฮอด11 โมงนักสามนะ
โอ้ไวอยู่เด้ซะเนาะจักโมง
ไว้ยังถูกเนาะ
อ๋อผม
โอ้รถตู้
เนี่ยขี่รถตู้
เดี๋ยวถูกไว้
ปกติเห็นขี่
รถมีนั่น
รถตู้รถเมล์
เอาพี่นะ
3 โมง
บ่ายโมง
ไปโมง
ประมาณบ่าย 2 พุ่นเปียแม่น
ฮอดพี่ประมาณบ่ายสองเดือนเอา
จะเท่าไรจะรถเฮานั่งรถตู้จากปากเซมาพี่
แสนห้า
โอ้มันก็อยากแพงกว่าตัวนั้นอยู่เนาะ
ธรรมดาแหละแขนหักเนาะ
มันก็ตกอยู่200กว่าเนาะ
ได้อยู่
200กว่าบาท
200 ปลาย
แม่น 200กว่าบาท
ธรรมดาอยู่
ประมาณ250ว่าไงนะ
สำฮอดอันมาแต่ฝั่งไทยเนาะ <laughs> ไปซะเอาเครื่องเข้าไปไว้อยู่ให้อยู่ในเฮือนพุ่นแหล้วเนาะลมซ้ำพี่น้องเอ้ย
ออกไปหน้าก่อนได้ไหมปล่อยให้มันหน้ามันถ่ายนะ
นะ ออกนะ แนวเทิงเนาะแนวเทิง
ออกไป อันนั้นบ่เอาเปิดน้ำเปิดในให้งัวให้หยังเนาะ
เดี๋ยวเชื่อมันหน้าก่อน
เลย
โดยอ่ะซะเอาเข้าไม่ได้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวสิอุ่นไว้เนาะ
หายเจ้าไอ้แม่หายเจ้า
อุ่นไว้แล้วก็มาน่ะ
บนการเลย
มาแล้วสิได้เอาไปพุ่นเลยเนาะ
เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ไป
แมงซอนพี่น้องเอ้ย
เยอะเป็นจะไหนชี้มึงรู้ฮะ
อันนี้
แค่รู้มันอยู่
มันอยู่บ่กินเป็นโตไปนี่เลยบ่
เอากินไปได้แล้ว
แม่น เอาพี่ข่อยก็บ่เคยกินอย่างว่าวันนี้มันเพิ่นน่ะพากิน
เคยเห็นนั่นเพิ่นบินมาน้ำไผอยู่ของบ่เคยกินจักเทื่อ
แม่จิ้มเบิ่ง โคตรนัวอยู่
เบิ่งหะ
เอาได้พี่หน่อยเนาะ ตะกี้ก็บ่เคยกินพ่อไปอยู่แขวงจำปาสักกันเพิ่นพากินพี่น้อง
คล้ายๆคือด้วงเนาะ ที่มึงนี่หรอก
เคยกินเป็นอยู่มั้ง
ที่มึงนี่หรอก
เคยกินบ่เจ้าเคยกินบ่นี่
แมงซอน
นุ่มว่ามันแซ่บ
นุ่นมามันใช่ <laughs> แค่ว่าซื่อๆยังวันเลยกินกะ
แค่ว่าเลยพี่น้องเนาะ
แค่ว่าก็ว่าแซ่บแหละ
โอเคพี่น้องเนาะเก็บของกันเลยโดยสบายดีพี่น้องเนาะ
โดย เก็บเมียนของก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิออกไปหน้าต่อเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเข้ามาครัวก่อนเนาะสบายดีเด้อป้าดุงเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์พี่น้องเอ้ย
โดย แม่
พอดีว่าลุงเพิ่นเอาอันลุงแหวนเพิ่นเอาเฮ็ดเฟืองมาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องอานนท์กำลังสิแกงสามเพิ่นกลับมาแต่หน้าพอได้เอาไปกินอยู่ อันโรงหมอพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปสู่ผู้อันไปเฝ้านี่แหละกินพี่น้องเอ้ย ลดการใช้จ่ายไปอีกกันเนาะ แกงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฟือง แล้วว่าเก็บเบิดแล้วเนาะก็เลยได้มาบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดรุ่นมันแล้วเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นปลายมันเพิ่นว่างามเลยพี่น้องมึงนี่ งามเนาะหลอกบ่ไงบ่ไงเลย <laughs> งามแล้วเอามา พอดีว่า อาการทาง เฒ่าปู่เรากะ อันไข้แน่ขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าทางท่านหมอเพิ่นก็ฮู้จัก พยาธิแล้วพี่น้องเนาะก็เลย อัน อาการเริ่มดีขึ้นแน่แน่แล้วเนาะ มันก็หากเพิ่นก็สิ ให้ นอนติดตามอาการเบิ่งอยู่ห้องหมอ คือสิหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ประมาณนั้น เป็น10มื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นว่าเพราะว่า อันเพิ่นพ่อ อันแบคทีเรียบ่อยู่ใน อัน ลำไส้เพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ว่าแม่น้องอนนท์ก็ ได้ยินแต่เบาแสนเบาสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าแม่น้องอนนท์บ่ได้อยู่นำเมื่อคืนนี่เนาะมานอนเฮือนนำอนนท์น้อยพี่น้องเอ๋ยเพิ่น นอนเฮือนผู้อันนำแม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากนอนพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เลย กลับมานอนนำอนนท์พี่น้องเอ๋ยก็เลยเบาแสนเนาะนอนอยู่ห้องหมอกับ เฒ่าย่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ สองสามคนคือว่ามี ย่าขวัญไปนอนนำพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าน้าสาวบ่เซนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะไปนอนนำเมื่อคืนนี้ก็ได้เพิ่นว่านอนกันสามคนพี่น้องเอ๋ยเนาะ พอผลตรวจออกมาแล้วก็คือสิได้นอนหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็เลยออกไปเอา เสื้อผกเสื้อผ้าให้เฒ่าย่าเนาะอยู่หน้าผู้พี่น้องเอ๋ยทางลุงเวนก็ออกไปนำเลยเนาะ ทางลุงเพิ่นซื้อหมักแตงพี่น้องเอ๋ยเนาะมากะสิแม่น้องอนนท์กะสิเฮ็ดกินแล้วก็ตำแจ่วเตรียม ใส่ถุงไปให้เพิ่นกินอยู่ห้องหมอพี่น้องเอ๋ยเนาะ จังบ่ได้ซื้อพอได้ลดการใช้จ่ายไปอีกกันพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดย พอแสนกับอันลุงเวนก็ออกไปหน้าไปเปิด น้ำให้งัวพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ไป เอาเสื้อผ้าไปให้ เฒ่าย่าเฒ่าปู่เนาะแล้วก็ ออกไปเบิ่งเถียงไร่เถียงนาได้พี่น้องเอ๋ยเนาะสองเฒ่าแล้วก็ เพิ่นเคยอยู่ไร่อยู่นาแต่เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เลยว่าออกไปเบิ่งพอให้เรา สบายใจมันลมน้ำแน่เนาะมีลมมีหยังแล้วว่ายันว่าเครื่อง หม้อแหกแตกกระโปะเนาะกระทรงกระซ้ำ ตกเลินอยู่หยังเราอะพี่น้องเอ๋ยเนาะคนเฒ่าเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นเคยอยู่ไร่อยู่นานะพี่น้องเอ๋ยเนาะก็บ่ติเพิ่นพี่น้องเอ๋ยก็เลยทางบ่อแสนก็เลยออกไปเบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะไปเบิ่งไร่เบิ่งนาก่อนแล้วก็เปิดน้ำเปิดในให้งัวหยังกินแล้วก็สิได้กลับเข้ามาแล้วก็ไปห้องหมอคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางแม่น้องอนนท์ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ๋ยเพราะว่ามื้อนี้สิอยู่เฮือนเนาะอยู่เฮือนอนนท์น้อยเพิ่นบ่ได้ไปนามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แน่เพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็สิลงไปเบิ่งหลานน้อยเลยเนาะพี่น้องเอ๋ยสองมื้อแต่บ่ได้ลงไปเบิ่งหลานน้อยพี่น้องเอ๋ยสองมื้อสามมื้อนี่แหละเดี๋ยวเฮ็ดกินให้เพิ่นแล้วก่อนหนึ่งสิลงไปเบิ่งอันลูกบ่าวดำพี่น้องเอ๋ยเนาะอันนั้นก็ยังบ่ทันได้ออกแต่กรรมพี่น้องเอ๋ยยัง แม่เพิ่นก็ยังอยู่กรรมอยู่เนาะยังบ่ทันได้ออกแต่กรรม พี่น้องเอ้ย หัวหมุนตั้งแต่ปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันไปห้องหมอเนี่ย ตั้งแต่ปีใหม่เลย หัวหมุนๆอยู่พี่น้องเอ้ย มองหนึ่งกันบ่เมียบ่ลำเพิ่นคลอดลูกเนาะมองหนึ่งหันกะ อันทั้งป้าบ่ป้ามั่นบ่อันเมียไอ้ <laughs> แม่สาวมุกเพิ่น ป่วยมองหนึ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮัลโหลเฮ็ดหยังเนาะ
อ้าว
เฮ็ดหยังกิน
กำลังสิแกงเฮ็ดไปยัง
โอ้
<laughs>
<laughs> อะพ่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บัด
มาพอเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ไปยังเนาะ
เป็นแต่แซ่บเนาะแกงเฮ็ดล่ะว่ะ
แกงเฮ็ดเฟืองนายเพิ่นเอามาแต่ปักเซ
อื
กำลังสิเฮ็ดอันแกงให้เพิ่นเอาไปกินห้องหมอ
ม ให้เป็นยังบัด
ไป เอ้าอันถ้าปูเราบ่สบายไข้ขึ้นแล้วก็เลยไปนอนอยู่ห้องหมอ
โอ้
ก็ได้เอา
ที่เดียวว่าอัน หนักหนาสาหัสมา
โอ้ก็นักอยู่แน่นอนดุนไปนอนห้องหมอเลย
นักอยู่แล้ว นักอยู่แล้วไปฮอดห้องหมอแล้วบ่
นอนห้องหมอก็นักอยู่หั่นแหละ
เออ
มาอันแผ่บุญบ่
เออ
เพิ่นมาแผ่บุญพี่น้องเลยเนาะ มาหาแผ่บุญ แผ่บุญเฮือนคนตายแล้วก็เฮ็ดบุญแจกข้าวให้พี่น้องเอ้ยฮอดยามนี่แหละเนาะ มีบุญมีดองพี่น้องเอ้ย ซะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ล่างเฮ็ดแกงก่อนเนาะจังหน่อยเพิ่นสิมาจังหน่อยสิว่ายังบ่แล้ว <laughs> พาไปห้องหมออีกได้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยจะอ่อนดอกเฮ็ดได้พี่น้องเนี่ยดอกใหญ่ใหญ่ เฮ็ดเฟืองพี่น้องล่างเฮ็ดก่อนพี่น้อง ดอกเฮ็ดดอกก็งามงาม นี่ดอกใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ถ้าต้มยำคือสิ คักพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าดอกอันนี้มันเป็นดอกอันปลายได้นี่เนาะ แล้วก็กำลังเหยียบไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ งามพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าดอกปลายมันธรรมดาตัวนี้เนาะ ดอกตัวนี้กินนี่ โอ้ดอกใหญ่พี่น้องมึงเนี่ยสีฟาน <laughs> เป็นสีฟานดอกมันใหญ่เลย นะมีดอกบานดอกนึง เดี๋ยวสิแกงเอาพี่น้องอ๋อเอาเนาะให้เพิ่นไปสดกินอยู่ห้องหมอพุ่น เฮ็ดให้ผู้บ่ได้เป็นหยังนี่แหละกินพี่น้องเนาะผู้ไปเผาไปเงนนี่แหละผู้ ไปเบิ่งคอยนี่แหละเนาะ ผู้เจ็บป่วยก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ผู้เราเจ็บเราป่วยก็บ่ได้กิน พอแบ่งเบาได้กะแบ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเฮ็ดแนวกินไปแต่เฮือนพี่กะเบิดบ่หลาย ถ้าว่าเฮาซื้อคู่คาบคู่คาบก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยเนาะคาบละ 2-3 แสนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังก็แพงเนาะ เฮาไปใช้ชีวิตอยู่ห้องหมอแล้วโอ้ยตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดมื้อหนึ่งเป็นล้านปลายล้านปลาย เฮ็ดแกงเฮ็ดก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แกงเฮ็ดถ่าชุมเพิ่นก่อน งามเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเฟืองเราเนาะ เฟืองเรางาม มาแต่ไกลพี่น้องเอ้ย มาแต่ปากเซพู้นเนาะ แต่ว่าสดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เราเอามาตอนเก็บเอาใหม่ๆ ตอนเช้า อุ่นแมงซอนพี่น้อง แม่น้องอานนท์ก็บ่เคยกินได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เห็นเขาเจ้าขายอยู่ บ่เคยลองซื้อกินจักเทื่อสินะ เฮาบ่เคยกินก็เลยบ่คิดอยากเนาะ บัดนี้ติดใจแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ซื้อกินดุแล้ว <laughs> สิได้ซื้อกินดุแล้ว บัดนี้มากินน้ำมันอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่เนาะ นี่พี่น้อง แมงซอน เดี๋ยวอุ่นไว้เพิ่นก่อน เพิ่นมาแต่นาก็สิได้เอาไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมกับข้าวไปให้เพิ่น กับข้าวมาแต่ปากเซ ของฝากมาแต่ปากเซพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ท้องขาวโอยซวย เป็นไงเบิ่ง มันไข่อยู่บ่เนาะ ชิมเบิ่ง มันอยู่พี่น้องเนาะ ทันได้ไข่ ยังมันอยู่ เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมแนวอยู่แนวกิน เอาไปกินอยู่โรงหมอพี่น้องเอ้ย มีแกงเห็ดเนาะ แล้วกะขั่วแมงจีซอน มาแต่ปากเซพี่น้องเอ้ย หมากแตงเนาะ แล้วกะแม่น้องอานนท์ตำอันแจ่วมะกอกพี่น้องเอ้ย สองอ้ายน้องเรามาแต่นาแล้วกำลังสิเตรียมเครื่องไปโรงหมอต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มานุ่งมาน่วย
ใส่ถุงยางมันคือบ่เอาไว้ ไอ้
จักแม่นหยังแม่นยาเนาะ มานุ่งมาน่วย
โอ้ย สบายดี
โดย คลิปตั้งแต่มาพุ้นแหละเนาะ มาต่อกัน
ยังมาย่อย
มานุ่งมาน่วย แนวกินอีกแล้วบาดแล้ว ยังแนวกิน
ยามันนุ่งมาน่วยอยู่คนไปบ่ดี
โย 10 มื้อพุ้นเนาะ ไป 10 มื้อพุ้นไปนอนอยู่พุ้น
พี่น้องเอ้ย
แม่น ไป เดินทางปลอดภัย มาปึ๊บก็ไปนอนอยู่โรงหมอเลยเนาะ <laughs> ของตั้งมานอนโรงหมอนั่นติ <laughs> นี่เด้อบ่แสน เจ้าอย่าลืมโทรศัพท์เจ้า
ให้ดีมันเซาแข็งแรง
แม่น มันดีเซาไวๆ ได้มานอนอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเนาะ
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำ ถือไปน้ำ
พวกสลีมบ่ ต้องไปขอค่าโฆษณานำเพิ่นได้เจ้า
แม่นแน่นอนพี่น้องเนาะ
ค่าสปอนเซอร์แล้วเจ้า โดยได้โทรศัพท์เจ้าเอาไหม ลืมนะฮะ
เออ กัน
ไปไปไปเดินทางปลอดภัย
ยิ้มแห้ง ยิ้มแห้งเลย เอาพี่อากาศหนาวมานี่เนาะ
แม่น โดย ได้หมักปุ้งพ่อสิไปเลยลูก บอกแล้วบ่อ๋อโดยเอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว น้อยนน เลย
ให้ดีให้เช้าไวๆสิได้มานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาเนาะ
แม่นยังสะดวกสบายเนาะ
โดย แม่นสิได้สะดวกสบายนี่ก็อดเอาก่อนได้10มื้อ10กว่ามื้อพุ่นได้พังเบิ่ง
เลย
อันอาการของเฒ่าปู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยลืมไปแล้ว
เอ้า แพ้ไผน่ะ
เฮ้ยไป
<laughs> คือมากิ้งเอาขี้ดินคักแท้
กินพี่น้องเอ้ย มีเป็นไง
เอาสบายเดินทางปลอดภัยเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเนาะนมนม
เลยเลย เลยสบายดี
คลิปนี้แม่น้องอนนท์ก็สิได้ลำลาป้าดุงไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณป้าดุงหลายๆ FC หลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมบ่กดข้ามโฆษณาแม่น้องอนนท์ไปเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเนาะถึกเลขถึกเบอร์ โดยอยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุขุสุคนพบพ้อกันใหม่